สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกตามเคย วันนี้เราจะพาไปดูอะไร คอยติดตามกัน แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะ เพราะในเพจนี้มีการแชร์ประสบการณ์ในเกาหลีใต้ แล้วก็งาน แล้วก็เงิน ไปวันนี้พาไปดูอะไรกัน
หิมะตกครับผมตกหนักมากเลยวันนี้ ทุ่งนาการเกษตร ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้น้ำแข็งหมด แต่บ้านเรือน ดูการพันผล ก็ทำอะไรไม่ได้ การเกษตร ชีวิตก็เหมือนในต่างแดน หิมะจะปกคลุมไปด้วย ชีวิตคนเรามันก็ไม่แน่ไม่นอน วันนี้เราจะพาไปดูแม่น้ำที่เป็นน้ำแข็ง นี่ขนาดนี้ก็เป็นน้ำแม่น้ำนะ แต่ก็แข็งแล้ว หิมะตกวันนี้ตกหนามากเลย เป็นแม่น้ำนะครับ เป็นแม่น้ำที่เป็นน้ำแข็งตอนนี้ ทั้งแม่น้ำเป็นน้ำแข็งเนี่ยผมจะเดินมาให้ดู เป็นแม่น้ำนะวันนี้เป็นแม่น้ำจะเดินให้ดู สวยขาวใส
หนาวดี หนาวดีสวยเลย เป็นไงบ้างทุกท่าน หลังจากชมคลิปเสร็จแล้ว ในโคเรียหรือเกาหลีใต้มีอะไรเยอะแยะ ที่เราที่ท้าทายเรา แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเงินทั้งนั้น อย่าลืมนะครับ จบคลิปแล้ว กดติดตาม กด subscribe แล้วก็กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย